สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิ้งก็อยู่พื้นที่การให้บริการประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดผม ตัดแว่นนะคะ แล้วก็การมอบยาให้กับประชาชนวันนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปแอบดูกันค่ะ ตอนนี้กำลังตัดผมอยู่เลยนะคะ ก็มีทั้งเด็กๆ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถมาตัดได้เลยฟรีนะคะ วันนี้พี่ๆทหารของเราก็มาตัดให้นะคะ ชื่ออะไรคะฮะกรณ์เนาะใช่ปะอ่าน้องกรณ์กลัวไหมกลัวไหมกลัวพี่เขาไหมคะ <laughs> นี่ทำน้องกลัวปะคะเนี่ยไม่ไม่ไม่กลัวนะคะ วันนี้เป็นไงคะความรู้สึกวันนี้
อ่าก็โอเคครับผมก็ ก็ขอบคุณเอ่อน้องๆประชาชนนะที่มารับบริการครับว่าพวกผมก็มาแบบเต็มใจที่มาใช้บริการครับผม ครับ
ตัดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไม่กวนพี่เขาแล้ว เดี๋ยวพี่เขาจะตัดเราแทนนะคะ
สามสี่
อ่าใส่ดูหน่อยเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมคะ
ขอตัดแถวประมาณ
อ่าเป็นไงคะชัดแจ๋วชัดแจ๋วไหมถ่ายรูปด้วยโอเคถ่ายรูปถ่ายรูปให้เท่แน่นอนเท่
ไม่ต้อง
เท่มากเลยค่ะ วันนี้กลับบ้านไปเห็นชัดแน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
อ่ามาจากหมู่เจ็ดนี่แหละค่ะ
หมู่เจ็ด
ประทับใจแล้วก็ขอบคุณมาก
ประทับใจ ค่ะ
น่ารัก
เราเราใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าสวยไหมอ่ะ <laughs> เผื่อเอ้ยมันต้องมีแบบความสวยเอออุ้ยสีสวยมาก สีม่วงเลย อันนี้เลือกเองไหมคะเลือกเอง
ค่ะพี่คนเลย
อ๋อเลือกให้ เห็นชัดไหมคะ หน้าหนูสวยไหมเห็นชัดโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีเลย
ดีเลย สวยไหมคะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะไหนใส่ให้ดูหน่อยสวยไหม
นั้นหนูให้ออก
อ่าชัดไหมเห็นหน้าหนู เห็นหน้าหนูชัดไหมคะ
อันนี้ก็ใกล้เคียงแซงคิวคนเนี่ย
โอ๊ยเอาแซงคิวไม่ได้แล้วไปต่อแถวแล้วเถอะ
วันนาค่ะ
เอ๊ะสนค่ะ
คุณวันนาเนตรสนนะคะ วันนี้บอกคุณหมอว่าเป็นอะไรมานะคะ
เออแสบท้องเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วแล้วถ่ายหนักด้วย
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆมีดวงร่วมด้วยไง
อ๋อค่ะ บอกคุณหมอไปแล้วได้ค่ะ อันนี้เป็นยาเวลาแก้ปวดท้องนะคะ เป็นยาเคลือบกระเพาะนะคะ กินครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
หลังอาหาร
คะหลังอาหารได้ค่ะ
หลัง
อันนี้จะเป็นยาลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ทานครั้งละหนึ่งเม็ด แล้วก็วันวันหนึ่งอะค่ะ วันละเม็ดก่อนอาหารเช้านะคะ ขับถ่ายนะคะ ทานวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนนะคะ ครั้งละสองเม็ดนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ